คนแต่งเพลงนี้เกือบซวย แต่สุดท้ายโชคดียิ่งกว่าถูกหวย เรื่องเล่าเกร็ดเพลงวันนี้ขอกล่าวถึงเพลงยอดนิยมอมตะที่ครูเพลงผู้ล่วงลับได้ฝากไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ลิ้มรสทิพย์แห่งเสียงเพลง เพลงนี้มีที่มาที่ไปไม่ธรรมดาและค่อนข้างโลดโผนหวิดจะเกิดเรื่องใหญ่ เพราะเพลงที่แต่งไปละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องราวของนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อได้เจอตัวพูดคุยสัมผัสและเห็นหน้าค่าตาเห็นอัธยาศัยกันแล้ว นักประพันธ์ระดับตำนานเจ้าของต้นเรื่องที่เป็นที่มาของเพลงกลับไม่เอาเรื่องเอาราวหนำซ้ำยังอนุญาตให้ใช้เรื่องราวในนิยายเรื่องนั้นทั้งหมดไปแต่งเป็นเพลงได้แต่เพียงผู้เดียวอีกด้วย เพลงดังกล่าวนี้คอเพลงนักฟังเพลงที่ชื่นชอบเพลงภาษาสวย เพลงที่ได้บรรยากาศหวานซึ้งและฮึกเหิมไปในตัวต้องรู้จักเพลงนี้ นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าผู้ชนะสิบทิศที่ร้องว่าฟ้าลุ่มอิระวดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสงแวววาว เด่นอัคราวสว่างไสว เสียงคลื่นเร้าฤดี คืนนี้ข้าเปลี่ยวใจเหน็บหนาวทรวงในแปลกไฉนข้าเศร้าวิญญาและอีกท่อนหนึ่งร้องว่าไปรบอยู่แห่งไหนใจข้าหนึ่งถึงเจ้าเคยเล้าโลมโฉมแม่ข้ากลับมาเมืองแปรมองเหลียวแลแสนเปลี่ยวเปล่าไม่มีแม้เงาข้าเศร้าอาลัยหัวใจแทบขาดอนาถใจไม่คลายเจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวายจะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่านามชื่อกูผู้ชนะสิบทิศผู้ชนะสิบทิศเพลงนี้ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยครูไสลไกรเลิศโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องผู้ชนะสิบทิศแต่งโดยยาขอบหรือนายโชติแพร่พันธ์เนื้อหาของเพลงกล่าวถึงบุเรงนองซึ่งกำลังรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักเป็นอีกหนึ่งเพลงอมตะที่มีการนำมาขับร้องใหม่อยู่เรื่อยๆต้นฉบับคือขับร้องโดยชรินทร์ นันทนาครศิลปินแห่งชาติบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2497 โดยชื่อแรกเริ่มของเพลงนี้ผู้แต่งตั้งชื่อว่าบุเรงนองรำลึกต่อมามีการเสริมเนื้อเพลงบางส่วนและได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นผู้ชนะสิบทิศเพื่อใช้เป็นเพลงประกอบละครผู้ชนะสิบทิศที่ชรินทร์ นันทนาครรับบทจเด็ดคู่กับสวลีผกาพันธ์รับบทตะละแม่กุสุมาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหม พ.ศ. 2504 สำหรับที่มาที่ไปที่หวิดจะเป็นเรื่องใหญ่นี้ชรินทร์ นันทนาครศิลปินแห่งชาติซึ่งเป็นนักร้องลูกศิษย์ก้นกุฏิที่คอยอยู่ใกล้ชิดดูแลครูไสลไกรเลิศในยุคบุกเบิกและได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ท่านประพันธ์เพลงนี้ ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของเพลงผู้ชนะสิบทิศไว้ในคอนเสิร์ตคืนฟ้าสวยประมาณว่าที่จริงแล้วฟ้าลุ่มอิรวดีที่ครูไสลแต่งบรรยายถึงนั้นฟ้าจริงๆที่สายตาของผู้ประพันธ์เห็นตอนแต่งคือฟ้าแถวร้านอาหารที่ชื่อว่าครัววังหน้าจะเรียกว่าอิรวดีอยู่ที่ครัววังหน้าก็ว่าได้ชรินทร์ นันทนาครเล่าย้อนไปถึงช่วงเวลาที่ได้คลุกคลีกับครูเพลงตอนเกิดเพลงนี้ขึ้นว่าปกติครูเป็นคนแต่งเพลงไม่เป็นที่ท่านจะนั่งรถเมล์สายถนนตกหลักเมืองหลักเมืองถนนตกผมก็ต้องไปนั่งกับครูก็นั่งขึ้นไปขึ้นมาท่านบอกว่ารถเมล์คือที่ชุมนุมของชีวิตทั้งหลายท่านเห็นประสบการณ์ของผู้คนบนรถเมล์มีรักมีโศกมีโลภมีโกรธมีนักล้วงมีสารพัดครูอาศัยรถเมล์เป็นที่เขียนบทเพลงมีอยู่วันหนึ่งครูพาผมลงที่เวิ้งนาครเกษมพอถึงเวิ้งนาครเกษมจะมีร้านขายหนังสือมากมายครูก็ไปยืนอ่านนวนิยายเรื่องหนึ่งชอบมากจะซื้อก็ไม่มีสตังค์8เล่มรวมแล้วราคา200กว่าบาทในสมัยนั้นครูไม่มีเงินครูก็ไปยืนอ่านครูใหญ่อาแปะเจ้าของร้านก็ถือไม้ขนไก่มาทำทีเป็นปัดฝุ่นไล่ไปเรื่อยครูเห็นก็สะกิดสะกิดกระซิบว่ามันมาแล้วไปเถอะออกไปอีกร้านหนึ่งทำแบบเดียวกันอ่านได้ประมาณ15นาทีมาไล่อีกแล้วครูบอกไปไปอีกร้านหนึ่งจากเกษมบรรณกิจไปแพร่พิทยาจากแพร่พิทยาไปอุดมศึกษาวนอยู่20กว่าร้านพอตกเย็นครูก็พาผมไปที่ร้านอาหารครัววังหน้าสมัยก่อนเป็นสโมสรเทศบาลนครกรุงเทพเป็นที่ที่เห็นเวิ้งน้ำเจ้าพระยาสวยที่สุดดวงดาวในคืนนั้นท้องฟ้าก็งามประหลาดส่องแสงระยิบระยับนับหมื่นนับแสนเป็นท้องฟ้าที่งดงามมากครูฮัมเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งเป็นเพลงสำคัญในชีวิตของผมชรินทร์ นันทนาครอีกเพลงคำร้องนั้นขึ้นต้นว่าฟ้าลุ่มอิระวดีคืนนี้มีแต่ดาวอิระวดีอยู่ที่ครัววังหน้านี่แหละเพลงนี้แต่งเสร็จครูบอกว่าให้ตั้งใจร้องผมก็ไปร้องเพลงนี้ที่สถานีวิทยุสมัยก่อนมีที่ระบายเพลงอย่างกรมประชาสัมพันธ์เราเข้าไม่ได้เพราะว่าเป็นของคณะสุนทราภรณ์เราก็ไปร้องกันที่วิทยุ1ปน.สถานีวิทยุรักษาดินแดนร้องไม่นานก็มีจดหมายซองสีชมพูมาถึงครูไสล ไกรเลิศให้ไปพบด่วนครูบอกเฮ้ยไปด้วยกันหน่อยเจ้าของเรื่องเขาให้ไปพบตอนนั้นผมก็จำหนทางไม่ค่อยได้ว่าไปทางไหนเพราะเพิ่งมาจากเชียงใหม่ก็เดินเข้าไปเลาะๆเป็นซอกเล็กซอกน้อยผ่านโรงพิมพ์ก็เข้าไปเจอคนคนหนึ่งรูปร่างเล็กๆมีหนวดท่าทางก็ไม่ค่อยดุท่านถามคำแรกว่านึกยังไงถึงเอาเรื่องผู้ชนะสิบทิศไปแต่งเป็นเพลงรู้หรือเปล่าว่าผิดกฎหมายครูละล่ำละลักบอกรู้ครับอ้าวรู้แล้วทำไมทำ ชอบจะเด็ดมันครับแหมมันน่ารักจะเด็ดเก่งมากน่ารักเหลือเกินซักไซไล่เรียงจนพอใจเจ้าของบทประพันธ์ตบโต๊ะปุ้งถามว่าแล้วใครเป็นคนร้องครูเลยได้ทีชี้มาที่ผมนี่ไงนี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ร้องผมไปนั่งอยู่ด้วยก็นึก ตายแล้ววะเจ้าของบทประพันธ์บอกเอ้าลุกขึ้นยืนร้องหน่อยเต็มที่เลยนะจะไปร้องที่ไหนร้อยคนพันคนฟังไม่เท่าคนคนนี้ฟังติดคุกได้คืนนั้นผมร้องเพลงนี้ให้คนคนเดียวฟังและต้องร้องให้ดีที่สุดในชีวิตแต่ผมร้องคืนนั้นผมลืมทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมีครูคอยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆร้องมาถึงท่อนเจ็บใจคนรักโดนรังแกผมสังเกตเห็นท่านยาขอบเอามือตบโต๊ะผมก็นึกสงสัยสอบไล่พอได้พอจบเพลงท่านบอกรอเดี๋ยวท่านก็เข้าไปข้างในเอาหนังสือผู้ชนะสิบทิศมาให้ครูสไล1ชุด8เล่มแล้วเขียนที่หน้าปกว่าอนุญาตให้นายสไลไกรเลิศนำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปแต่งเป็นเพลงได้แต่ผู้เดียวลงชื่อยาขอบนี่คือเป็นคำบอกเล่าของชลินนันทนาครในคอนเสิร์ตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครูสไลไกรเลิศก็ได้แต่งเพลงจากเรื่องผู้ชนะสิบทิศออกมาอีกหลายเพลงเบ็ดเสร็จแล้วราวๆ14เพลงเช่นบุเรงนองรำลึกซึ่งแต่งขึ้นเป็นเพลงแรกและต่อมาหลังจากได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากยาขอบก็ได้ปรับเปลี่ยนถ้อยคำบางจุดและตั้งชื่อว่าผู้ชนะสิบทิศเพลงอื่นๆก็มีบุเรงนองลั่นกรองลบกุสุมาอธิษฐานกุสุมาวรสวัสดกุสุมายอดรักยอดพระทูเมืองแปรอเทตยาเพอรักเป็นต้นถือได้ว่าจากกำลังจะซวยก็กลายเป็นโชคดียิ่งกว่าถูกหวยเพราะได้รับหนังสือซึ่งหาได้ยากในยุคนั้นจากมือนักประพันธ์เองพร้อมได้ลายเซ็นที่พีคสุดๆคือได้รับอนุญาตให้นำเรื่องไปแต่งเพลงได้อย่างเต็มที่อีกด้วยสำหรับประวัติคร่าวๆครูสไลไกรเลิศเป็นชาวมหาชัยบ้านเดียวกับชาลีอินทรวิจิตรศิลปินแห่งชาติเป็นบุตรของนายบุญฤทธิ์และนางทองย้อยไกรเลิศเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนกล่อมพิทยาคารและโรงเรียนวัดพระเชตุพนเริ่มเรียนดนตรีกับพระเจนดุริยางค์ที่โรงเรียนพรานหลวงกรมมหรสพและได้บรรจุเป็นนักไวโอลินประจำวงเครื่องสายฝรั่งหลวงร่วมวงเดียวกับเอื้อสุนทรสนานสไลไกรเลิศลาออกจากวงเครื่องสายฝรั่งหลวงในปี 2475 ไปเล่นดนตรีในไนท์คลับกับนาถถาวรบุตรและไปเล่นดนตรีสลับฉากละครที่โรงละครปราโมไทยโรงละครเวิ้งนครเกษมและโรงละครวิมานนฤมิตจนกระทั่งในปี 2483 ได้กลับมาร่วมงานกับพระเจนดุริยางค์ในวงดุริยางค์กองทัพอากาศตำแหน่งนักไวโอลินและมีโอกาสได้ร่วมงานในภาพยนตร์ไทยเรื่องบ้านไร่นาเราของกองทัพอากาศไทยช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่2ครูสไลได้ไปร่วมวงดนตรีของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ร่วมกับครูนาถถาวรบุตรต่อมาหลังสงครามได้ร่วมงานกับสุทินเทสารักษ์ช่วยกันแต่งเพลงและปลุกปลั่นชรินทร์นันทนาครและสุเทพวงศ์กำแหงจนมีชื่อเสียงเพลงที่มีชื่อเสียงคือเพลงดวงใจในฝันขับร้องโดยชรินทร์นันทนาครบันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปี 2494 บทเพลงของครูสไลไกรเลิศที่มีชื่อเสียงที่สุดคือเพลงบุเรงนองรำลึกหรือผู้ชนะสิบทิศและเพลงในชุดเดียวกันเช่นเพลงบุเรงนองลั่นกรองลบกล่อมอิระวดีกุสุมายอดรักจอมใจเจเด็ดยอดพระทูเมืองแปรโดยทั้งหมดนี้ได้รับอนุญาตจากยาขอบดังได้กล่าวมาข้างต้นแล้วผลงานเพลงอื่นๆที่มีชื่อเสียงได้แก่เพลงดวงใจในฝันเสียงสะอื้นจากสายลมสายลมเหนือม่านสายย้อยกากีเหมือนดอกไม้อีเหนารำพันหัวหินสิ้นมนรักม่านประเพณีครูสไลไกรเลิศได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปี 2527 จากเพลงม่านประเพณี ขับร้องโดยสถาพรมุกดาประกรณ์บันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปี 2493 ครูไสล ไกรเลิศถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2529 สิริอายุ 71 ปี 8 เดือน Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตาม โปรดช่วยกดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ